ขอยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญนายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่1และพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่2เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยจะกราบเรียนนำเสนอพยานบุคคลเป็นประจักษ์พยานที่น่าจะมีความสำคัญยิ่งกว่าคลิปเสียง ขอยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อโปรดวินิจฉัยสั่งการให้นายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่1และพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่2เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผมจะกราบเรียนนำเสนอพยานบุคคล เป็นประจักษ์พยานที่น่าจะมีความสำคัญยิ่งกว่าคลิปเสียง
พยานตัวบุคคลคือคุณเสรีพิสุทธิ์นะคะเพราะคุณเสรีพิสุทธิ์เป็นคนมาเปิดเผยว่าได้ไปเยี่ยมคุณทักษิณ
อันนั้นเนี่ยผมคงไม่อาจก้าวล่วงศาลท่านได้เพราะว่า บริบทหนึ่งก็คือศาลท่านก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านก็ออกมาดำเนินการของท่านอยู่ตามวิถีทางของท่านนะฮะก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีความรู้ มีประสบการณ์มีคุณวุฒิและวัยวุฒิอันสมควรก็ท่านนั้นผมก็เห็นแต่คุณไพบูลย์อยู่ด้วย